สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์นะครับจาก POSPOS นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพิมพ์พกพายี่ห้อ BIXOLON นะครับเป็นรุ่น SPP-R210 นะครับจุดเด่นของเครื่องพิมพ์อันนี้คือรองรับการพิมพ์ผ่าน iOS นะครับหรือ iPhone iPad โหมดความเร็วสูงนะครับผมจะสาธิตการพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะครับกับโปรแกรม POSPOS ก็อันนี้จะเหมาะมากนะครับถ้าเราใช้เจ้าตัวเครื่อง iPhone ของเรากับอุปกรณ์พกพาเวลาแบบต้องการทำออเดอร์นะครับตามที่ต่างๆนะครับเครื่องนี้จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับแบตอึดมากนะครับผมจะลองทำการกดออเดอร์ให้ดูนะครับ อันนี้ผมสั่งพิมพ์อัตโนมัตินะครับ ก็ขึ้นมาละก็มาดูคุณภาพใบเสร็จนะครับ ซึ่งจริงเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ผ่านโปรแกรม POSPOS นะครับ ผมจะลองพิมพ์เบิ้ลให้ดูอีกทีนะครับปึ๊บ ดูความเร็วนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็อันนี้ผมให้ดูรูปร่างภายนอกนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเครื่อง demo นะฮะของจริงจะใหม่กิ๊กกว่านี้เยอะนะครับอันนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ กระดาษนะครับก็จะเป็นขนาด58นะครับ เราสามารถถอดออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่ายี่ห้อ BIXOLON ที่เรา test เนี่ยคือเรา test กับโปรแกรม POSPOS เราเป็นหลักดังนั้นถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อทางเราเนี่ยการันตีว่ามันเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรม POSPOS เราได้นะครับ แต่ว่ากับโปรแกรมอื่นเนี่ยต้องมานั่งดูเป็นเคส by case นะครับ หรือผมแนะนำว่าก็ใช้โปรแกรม POSPOS น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ pospos.co นะครับ หรือทาง LINE @pospos นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ